บุญกระรอทั้งหนาคือกัน ก็คือผ่านมาทางช่องแตงโมนอโชคารัญญาชุมจันทร์รวมทางมหาเจดีย์นายวันนาชุมจันทร์ สายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามพร้อมกับนางบุญเรือจากร้อยเอ็ดนอโชทองหลัง มือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อ ชื่อคือผ้าคือดูกันคือละมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละว่ามันเพชรตัวเพชรตรงผู้ใดดอกง่ายเหมือนทุกคนเลย หูมือตามือกับเบิ้งเอาไม่มาลืม
ครับปู่
นางดวงจันทร์ชัยคำมิ่ง รวมบุญมาพร้อมกับนายเฉลิมชัย นอโสนะฤมูลนางเกิดมุก นางมะยุรีพร้อมกับมวงฤดีถวายปู่ตา น่ะเห็นไหม แล้วก็นางบุญมือฝ่ายเหนือรวมบุญมา พร้อมกับนางมนทา มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อรวมบุญมากก็คือเห็นโตเห็นตอนก็บอกแถมมันด้วยรวมมันก็คือจะเปลี่ยนไปเพราะได้รอคนก็ได้ หาเมื่อคู่คือรำคือด้วยเขากระทุกมากกว่านั่นแหละเขาจะมือ ผู้ใดกับเป็นมือเป็นชิ้นใช้กรรมเสเว่นเมื่อผู้รัก ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น คือดีก็จังคือได้ดีนั่นแหละ แต่หาน้ำเสียก็คืออาคุโขนคนเฮามันก็คือมือได้จังไง คือบ่เต็มมือเต็มหน่วยบ่เต็มด้วยร้อยนะลืม
ครับปู่
นางระบบฤทธิ์นายมพร้อมครอบครัวรวมทางบุญมาน้ำอือพอ3,000 บาทอือพอเอ้ยจะมาสอนอือพอว่าค่ะ
<chuckles> ครับปู่
ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันกันนวลอือพอนี่แหละได้ฟังมาคู่เว้านี่แหละว่าค่ะ วันนี้ก็ฟังต่อไปแล้วลูกเด้อสิไปเยี่ยมยามถามข่าวลูกดอกไปคู่ว่าสิไปร้านลูกดอกจะลืมช่วยกูเด้อ
ครับ <chuckles>
สิไปกินช่วยกูลูกดอกบาดนี้นั่งระบอก
ครับปู่
ช่วยกู คือสิบ่ได้เสียเงินดอกเนาะยืมไปกินช่วยกูยืมสิเป็นผู้ใจให้ดอกว่า
ครับปู่ <chuckles> ครับบ่ยากดอกปู่ <chuckles> ครับ
เนาะ ยืมสปอร์ตลูกดอกพ่อปะคะ ชุดละ17 บาทนึงดอกว่ากันยืมว่าเนาะ
ครับปู่
17กับ17ก็ยืมเด้อมือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อลูกยืมมือแห้ง ค้าขายร่ำด้วย นางยนต์ชื่อเสนา รวมบุญมา1,000 บาทหมอรำอีโพ1,000 บาทว่าสั่นเอาหางมือโขกมือดาบมือโขกมือหมายเด้อนั่ง นนเออนั่งนนเอออย่างนี้บ่พอว่า ให้เจริญเจริญร่างกายสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ อันนี้นางอนิชาคำนกคุ้มปู่จ้านางอนิชาขอเป็นเจ้าภาพซื้อหมวกให้ปู่ค่ะ จะได้หมวกกันได้เรื่อง
ครับปู่
ใบนี้เขาให้ไปซื้อหมวกเด้ออย่าไปซื้ออันอื่นเด้อ
<laughs>
ให้นางอนิชามือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อลูกมือแห้ง ทำมาค่ะคือ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางแตงโมนายชาติชายถวายน้ำวันนี้ร่วมบุญกับพ่อ500 บาท พร้อมได้ร่วมทำโรงทานวันที่26ให้แตงโมเป็นคนจัดการให้ครับ ลูกร่วมโรงทานน้ำเต้าหู้ เนาะเอาพอได้รับแล้วลูกค่ะค่ะถวายน้ำเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือโขกกับภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาม่วนนาก็คือได้เป็นเจ้าภาพมาอีกคือเก่านั่นแหละพ่อก็คือให้ลูกเนาะ ให้จากมากับข้าน้ำมูกน้ำมันทึบเกียรเด้อค่ะใช่ถวายน้ำเด้อ ทึบเกียรนะลูกนะ จากช่องไอ ร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงยังนามร่วมบุญมา ขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมายหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะอันนี้ของใครนางกุลวราวงศ์จำปาร่วมบุญมาก่อนที่ลูกจะมาลูกขอคารวะอีกพ่อขอค่าเครื่องบินเนี่ยกำลังจะขึ้นเครื่องไว้ใครหนึ่ง
ครับปู่
คือนางกุลวราวงศ์จำปาหรือ
หางเครื่องกำลังขึ้นเครื่องดิปู่
กำลังจะขึ้นเครื่องระวังกระโปรงนะลูกนะเวลาขึ้นเครื่องนะอย่าให้เขาของได้นะลูกนะ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านนะ เขาคลองกล่องมันบ่ผ่านเรื่อง
ครับปู่
ใช้กระโปรงทางต้องใช้กางเกงน้ำเข้าใจยัง นักกุมารวงจำป่า จะไปเฮ็ดโป้โป้เปื่อยๆดูหันได้เขาว่าให้ผ่านนะ
<laughs>
อีพ่อกระไดเนาะหนูใส่กางเกงอยู่ว่าช่างว่า ใช่ให้มันมือชิดกระโปรงมันไม่ใช่ลูกพี่ จะไปใช้ขึ้นเครื่อง มันจะตรวจไม่ผ่าน เขาจะว่าเอาอะไรมาด้วย <laughs> เอาวุธรับยืม
ครับปู่
จะไปหาเห็นเรื่องนี้นะขุนว่าได้เด้อ ว่ามึงนั่งขาเหี่ยนนั่นนะ มาใช้ลูกพี่กระโปรงอ่ะแล้วไปใช้คือเครื่องหูจักงั้ง เขาคือปรับเพิ่มหรือเขียนเงินหรืองานกูบ่ได้ค่าเครื่องบิน อู้งานเอาค่าเครื่องบินก็เอาไปแค่17 บาทหมื่นเด้อ17 17 17พอได้มารวมผมน้ำมูเอา อันนี้ของใครลูก
โปรยทาน
อันนี้กับแม่ป่วยข้าเนาะ นอสมมณีรัตน์พิมพานินพร้อมครอบครัวรวมทั้งบุญรวมขังมหาเจดีย์กับองค์ปู่ตาปู่คือพระขาว500 บาทพร้อมกับปู่ข้าเนาะลูกเนาะเอามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ค่ะ นายณัฐวัฒน์ราศี รวมบุญมาก เกิดวันคือเขาได้อวยพรวันเกิดวันคือข้าวหา รวมบุญนั่นคือพอ107ถูกต้อง107 บาทเนาะ107ถูกต้องนะลูกนะเอาให้นาย
107ถูกต้อง
ณัฐวัฒน์มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะพร้อมกับบ้านน้อยหอยช้างรวมคืองาน170 บาทเดินทางปลอดภัยนะดังแหวกนะ รถยังไม่เสร็จหรือมันเสร็จท่านดูดอกวันขึ้นนึงน่ะนะโอ้เจ้าเด้อเอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
อรัญญาจ้ะ
อันนี้นางรัญญา ขอสะสมข้างบุญกับอีพ่อหน่อยขณะนี้หนูมาฮอดแล้วหนูขี่รถตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละว่าท่าน มาจากกรุงเทพคุณเรียกเอื้อมนางรัญญาพอน่ะ
ครับปู่ ครับ
มาเลยมาพ่อก็สิให้รางวัลกูดอกบ่มาบ่ได้หรือรางวัลพ่อก็สิให้16 บาทมือนี้ได้ มือนี้นางรัญญาพ่อให้แค่16เด้อ มาหอดก้อนมูให้16ผู้ใดนั่งมาอาจจะบ่ได้
อยู่หลัง อยู่หลังมาแล้วปู่
กำลังมาบ่ลืม
ครับ 2-3 คันแล้วครับ
ครับ
โอ้
<chuckles>
ยมาพูดมาเกิดขึ้นลูกหลานพ่อ
ครับ
แม่สมทวินปูแม่น้ำ ขอสะสมข้างบุญกับองค์ปู่ว่าสันว่า300 บาทเนาะ
ครับ
อ้าวให้อึ้งนั่งสมทวินผู้มันมักเป็นอย่างมันก็บ่มาอึ้งนั่งสมทวินบ่มือคารถบ่ คันบ่มือคารถงวดถึงมาพอให้เอานั่งร่ำมานำเด้อลูกเด้อ โอ้นั่งร่ำเก่าของเฮานั่นแหละว่าข้างก็ได้ อึ้งนั่งสมทวินมาเปิดเจ้าภาพนั่งร่ำให้พอเด้องวดถึงมาเด้อพอคือหายจัก17 บาทเด้อลูกเด้อ มือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกหึงๆแล้วก็รวยให้17ยืม
ครับปู่
อย่างเขาบ่มาเนาะ
ครับ
ร่วมสร้างบุญกับองค์ปู่ตาเขบเอเคและรวยปัทมาวารตี้สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะอยู่ดีมือแห้งขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเขบเอให้เจริญก้าวหน้านะลูกเนาะ
ครับ สาธุครับ
อย่าลืมคุมเชิงนะลูกนะพรุ่งนี้นะคุมเชิง
ครับ ครับ
นางรำหางเคียงพอเนี่ยเขาถือตือกันให้ไปคุ้มไว้
ก้านยาวค่ะ
อันนี้นางก้านยาวเขขาขนหรือยัง โอ้ยคือพอกระไดเสือแต่พอมันปรุงใหม่ว่าค่ะมันเป็นไร ปรุงหูไปบอกพวกงอกบอกมันยังไง หมูก้านยาวขอใช้ของข้างบุญกับหมูเลยคือพ่อว่าทำพรุ่งนี้หนูจะแต่งตัวเก๋ๆให้คือพ่อเบิ่งเลยได้โอเคเนาะจัดไปเอาให้อือนั่งการงานรู้สึกมือแห้งแล้วลูก สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองก็ไหลเข้ามา
อ่อนอนง
อันนี้นางอ่อนอนงคือมือร่วมจ่ายค่าหมอลำมาแล้วค่าหมอลำ นางอ่อนอนงถึงลูกไม่มาแต่ลูกก็ออกค่าหมอลำ ลูกไม่ได้ยินขอให้ยืมอัดเสียงหมอลำให้หน่อยนะลูกออก500ว่ากันยืม
ครับปู่
500เนี่ยให้ฟังแต่หัวมันเริ่ม
ครับ <chuckles>
ได้เงินข้าวว่าน้อง ว่าน้องมือลูกทอง ผัวนั่นถึงผัวนั่นยัง
โอ้ปู่จะเสียงดีเนาะปู่
อายบ่มือปัญหา แม่นผัวเจ้าปาราถึงพี่ชายนี่สิเลี้ยงเอา
<chuckles>
ฟังคนนี้เด้อคือนั่นเขาบอกอ่อนออก500 อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาผู้ใดอยากฟังร่ำพอสิร่ำให้ฟังนี่
<laughs> <laughs>
ตามค่ายเด้อ
ตามค่าย
ครับปู่ <chuckles>
โอ้ค่ายหน่อยก็เรียกฟังหน่อย
ของลูกนำปู่
อันนี้ค่ะมาละว่าอีนั่งนั่งนั่งฟังร่ำ
ค่าหมอลำ 500 คารวะ 100
หลวงคือ
<chuckles>
โอ้ยนั่งนั่งมันจะหันเนาะ เมื่อเรียมอีนั่งนางน้อยออก500 บาทอยากขอฟังเริ่มจากผู้จะได้บ่เนาะ เสียงหนังละบ้า โอ้ยพอ ขอแขกคงทางบุญออกคำหมอร่ำร่ำมือนั่งหนักหน่อยยังไม่ได้จึงหนาห้างเยี่ยม
ครับปู่
แข็งมาคู่ร่ำเคลื่อนดอกเด้อ
ค่ะ
อ้าวเอาไปใส่ ท้องพระคลังอันนี้ของพระคลังพอละ
ครับปู่
อันทองพระคลังเยี่ยมนี่เขาในข้างทองมันเหมือนมันไม่ได้กับข้างหมอร่ำ
ยิ้มแล้วปู่
ข้างพระทองเยี่ยม
ครับยิ้มคารวะปู่ครับวันพระปู่
อันนี้ยืมขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพ่อขาวเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ขอให้ยืมมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ยืม
ครับ
มือนี่อยากออกข้างมาร่ำคอยพอบ่
แล้วแต่ปู่ครับ
บ่อยากออกบ่พอ
อยากออก
มาแล้วจะพอ
อยากออกครับปู่
ขันอยากออกพอสิหายกันหรือ
ครับปู่
ออกอือหรือ
อีหลีครับ
ออกอือหรือลืม
ครับ
ช่วงบ่ายลืมออกอือแล้ว
ครับ ครับปู่
ลืมต้องออกคำว่าร่ำคอยได้ช่วงบ่ายลืม
ครับให้ออกช่วงใดล่ะปู่
ช่วงบ่ายคือหยังวะ
ยิ้มออกถูกบ่น้อช่วงบ่ายนี่เนาะ
ลืมแค่ออกช่วงแรงบ่
แล้วแต่ปู่ครับ
จังคือมาถามเจ้าพ่อเรื่องเจ้าพ่อ
ว่า ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์นะปู่
เอาอย่างยืมพ่อให้ออกช่วยเพื่อ18 นาฬิกาโอเคไหม
โอเคครับปู่
18 นาฬิกา ไปเครื่องได้คือไหวว่ายืมคือออกจากบาท
ครับปู่
เอาพ่อคือให้ยืมเอาถือว่าเขามานั่งคุณยืมเนาะทำงานให้พ่อเนาะ
ครับปู่
เวลา18 นาฬิกาให้ยืมประดงไว้เลยว่าออกค่าหมอลำช่วยแม่ครู570 570เข้าใจไหม
สาธุสาธุปู่
หายืมให้ได้ครับ
แตง
ขั้นบ่ใหายมันก็บ่ได้
แตงโมจ้ะปู่
ครับปู่
แตงโมจะออกช่วยไหม
จ้าปู่
เอาประมาณ18 นาฬิกา 95 นาที
จ้าปู่
อืม
18 นาฬิกา 95 นาทีเด้อ
จ้าปู่
ไปออกช่วยกันไปออกค่าหมอลำช่วยเมื่อคู่เด้อ
จ้า
ประมาณ18 นาฬิกา 95นะ ได้แค่นั้นแหละอีนั่งแตงโม
จ้า
คือออกช่วงนี้ก็เลือกเด้อ
ปู่
แล้วว่าให้ข้อนั้น
จ้า
ไม่ได้อะไรมากมายหมดยังลูก เมื่อแกบอก
ครับปู่
ผู้กำลังคือมากกับมือบ่ลืม
ครับ
คืองามบอกข้าวก็เด้อโชกกันหากันได้
<laughs>
โอ๊ยน้ำบักพร้าวแค่น้ำแข็งบ่เนี่ย แข็งแห้งมองอยู่
อากาศมันเย็นจ้ะค่ะปู่
บ่ ไปปรับอากาศลงยืม ขณะนี้อุณหภูมิมันเย็นจัดเย็นหนักเย็นมากขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่17 17 17แต่ว่า ขั้นหมุน มาอีกสักหน่อยมันจะบ่หนาวป่านนี้เด้
ครับปู่
ขณะนี้อุณหภูมิหนาวมาก17 17 17ไปหมุนขึ้นมา90 90 90ได้ยินเด้อ
ครับปู่
อากาศจะได้พอดี90เดี๋ยวนี้มันอยู่17อยู่เด้อ
ครับปู่
จังน้อยกับ90ก็พระพ่ออยู่ดอกมันอุ่นขึ้นเนาะ ให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาทุกคนให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปใดไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาเนาะครับดลบันดาลให้สายบุญของปู่ ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยนะครับเด้อครับสำหรับวันที่25เนาะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC อีกเทื่อหนึงครับก็คือถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ครับปู่ให้ขึ้นหอมือวันพระเนาะครับเนาะครับเมื่อวานนี้ครับวันโกนครับมารถบักเบนเนาะครับจอดอยู่ดีๆครับ เครื่องก็สตาร์ทขึ้นเนาะครับเนาะครับผมขนาดว่ามีผู้ใดนะครับเด้อเครื่องก็สตาร์ทขึ้นครับไฟตาเนาะครับเปิดพร้อมพี่น้องอันนี้ก็น่าเหลือเชื่ออีกจังหนึ่งทะเบียนรถก็คือ19ครับทะเบียนรถบักเบนเนาะครับเนาะก็คือ19ครับ สำหรับมื้อนี้ครับวันที่25มกราคมพศ 67ครับคุณแม่ระบอบนะครับเนาะร้าน ขายอาหารตามสั่งหรือว่าขายร้านขายของชำครับเพิ่นก็ถือ เทิง3ตัว3ตัวบน2ตัวล่างครับเพิ่นมีโชคมีหมานเกือบแสนงวดนี่ ครับถูกทุกงวดครับคุณแม่ระบอบนี่ครับผม ถูกทุกงวดงวดนี้ครับเพิ่นโทรเอิ้นแอดยิมครับไปเอาปัจจัยครับอยู่ฮอดบ้านได้ฮอดร้านได้แตงโมงวดนี้ก็ได้ครับทุกงวดแหละครับเพราะว่าแอดยิมจะแวะร้านเพิ่นอยู่ตลอดครับงวดนี้ครับยิ้มมาจับเบิ่งซ่องคือสีนานาว่ะครับผมเพิ่นคุณแม่เพิ่นได้โชคได้หมานครับ
ก็ร่วมบุญมา พอสมควรอยู่เนาะค่ะ
ครับได้พอสมควรครับเพิ่นก็ร่วมบุญกับปู่ตาเฮาครับมาตลอดแหละครับงวดนี้ครับก็ได้ยินข่าวว่าปู่สิไปซิมซอยจุอยู่เด้
ค่ะ
ครับอยู่ร้านคุณระบอบคุณแม่ระบอบนะครับเนาะครับอยู่บ้านหนองบุนะครับเนาะครับผมครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับแล้วก็ปู่ตาให้คุณระบอบนะครับ17นะครับเด้อ17ครับผม17คำว่า17ระวัง107ครับผมครับผมครับ107ระวังนะครับเด้อครับคำว่า17ปูเฮากับพิจารณาดีๆครับแล้วก็มื้อนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำจัดด่วนเด้อครับเด้อ16ครับผมสำหรับมื้อนี้แอดยิมเป็นมื้อวันพระแอดยิมก็แต่งขันขึ้นคารวะปูบอกว่ายิ้มอยากออกคาหมอลำว่าหมอลำน้ำมูบ่สันว่าอยากออกคาหมอลำซอยปูบ่สันว่ายิ้มก็บอกว่าแล้วแต่ปูแล้วบ่ได้แล้วแต่ตัวแต่บ่ได้ปูว่ายิ้มอยากว่าบ่ ยิ้มก็บอกว่าอยากออก ยิ้มก็แล้วถามคุ้มถามปูว่าปูใส่ให้ยิ้มออกเวลาใด ปูก็ที่แรกปูก็บ่อยากบอกนะครับเนาะปูบอกว่า อ่ะเอาวันเวลา18นาฬิกาว่าซั่นว่า18ก็อย่าลืมนะครับเด้อ18นาฬิกาครับผมหรือว่า60ในแตงโม
ค่ะ
เนี่ย18นาฬิกาเพราะว่า ไอ้6โมงเนาะ
ค่ะ
ครับ18นาฬิกาครับก็ระวังดีๆ60ครับแต่ว่าปูให้18นาฬิกา570พี่น้อง ครับอันนี้ก็บ่เนี่ยบ่นอนนะครับเด้อคันปูสิอยากให้นี่3ตัวตรงๆนี่บ่มีพลาดเด้อครับ ครับเฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับแตงโมครับก็แต่งขันขึ้นคารวะปูครับปูบอกแตงโมเวลา 18:30 น.ครับจะลืม95ครับผมก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะแล้วกับ90นะครับเด้อ90ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ถึงครับวันที่1กุมภาพันธ์ก็มี17แล้วก็107ครับผมกับพิจารณาดีครับ19นะครับเนาะทะเบียนรถบักเบนครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็มี17 107 16 570 18 90ครับผมแล้วก็95ครับให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกประตูทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ดำแต่รวยครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ แตงโมเพิ่มเติมบ่
ขอโทษนะคะ แตงโมอย่าหันมานะ โอเคค่ะ พ่อ